คือเรือโคตรแรงเลยไม่มีเครื่องแต่แรงยังหายเลย ป๊าดเลย
ของจริงอ่ะ
ลั่นทั้งบ่อไปลำไหนนี่มีเขา หันมา
ไม่ไหวครับไม่ไหว เราไม่ไหว
แบบนอนเงี้ย พายเข้ายะลาบนะ ต่อต่อต่อยะลาบ พอต่อ
โอ้แล้วครับผมนี่ โอ้ยใหญ่ว่ะ
ของจริงเทพปะเขา
นี่
เมียไม่ด่าวันนี้
อ๋อเมียไม่ด่า
เมียอนุญาตเมียใจดีจังเลย
ยอดครับ เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ทำเองเลย
งานวัดอายครับผม ปลามหาศาลเลยครับผม นี่ปลาปลาปลาเนื้ออ่อนป่ะ นั่นน่ะลงมาแล้วปลาน้ำเงินไม่ใช่เนื้ออ่อนเว้ย โอ้ดูปลา
ก่อนก็ได้
มหาศาล
คอยคอยไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันขึ้น
ข้างหน้าดูดูข้างหน้าดิ เนี่ยดูปลานะครับ โคตรมหาศาลน่ะ
พ่อดูประคองอย่างนี้ แป๊บนึงนะ
นะครับ โอ้ เดี๋ยวดูปลาขาวหน่อยครับผม โอ้โห ดูครับปลาขาว ดีครับพี่เจครับผม
ครับ ของจริง ปลานิลไซส์โลกว่า
ดูปลาขาว น่าจะมีสองโลกว่าเกือบสามโลครับ
หรือไม่ต่อกันเอง เพราะไกลๆลุ้นได้
โอเค ครับผมมากันสองคน
มันหมานเจ โห มาไอ
ครับผม
ไอที่ปักให้นู่นไปเข้าดงไปไหนไม่รู้ เหรอ จ้างเขาเลยนะ จ้างเขาไปเท่าไหร่
ดู
จ้างจ้างเขาไปเท่าไหร่
ดูปลาเนี่ย โอ้ดูครับ ปลานี่แทบจะเอาสวิงช้อนขึ้นมาได้เลย เยอะจริงๆครับ คนก็เยอะครับ
ยังไม่ได้ยิงปลาเลย
และให้คนตาไม่ดี
เห็น
เห็นจริงเปล่า
ยิงแต่มันไม่มีใหญ่ๆ
ดูครับคนมหาศาลนะครับดู เนี่ยคนทั้งนั้นเลยครับ รอบๆ เดี๋ยวเราทำคลิปไปสักแป๊บหนึ่งก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปล้วงกันครับ เผื่อจะเจออะไรเด็ดๆ โอ้โหเนี่ยดูมหาศาลเลย นี่ครับดู สุดยอด อืม โอเคครับผม ตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมนี่
ตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่
โอ้ยใหญ่ว่ะ
ของจริงเทพปะเขา
นี่ หวานเจี๊ยบ โอ้ย สุดจัดครับ
เห็นหน้านี้ ไม่เหยียบไม่ทัน มันไม่ มันห่างไป
โอ้ยคนมหาศาลนะครับ สี่ร้อยกว่าคนนี่อยู่ข้างหลังเลยอะ โอ้เยอะจัดเยอะจัด
มันไม่ขัด
โคตรเยอะอะดู ปลาเยอะมากครับผม ปลา มหาศาลครับ
นาทีเดียวชั่วโมงนี้ ทำไมมันหนีเรือจังวะปลา ไปหน้าไปหน้าไปหน้า
เดี๋ยวดิแป๊บหนึ่ง ดูครับ ปลามหาศาล นี่ครับพี่แม็กกับพี่ตู่ครับผมขอดูผลงานหน่อยหวานเจี๊ยบเลยครับผม
นี่
โอ้โห
ต้องคนต้องคน
ต้องคนเอาระวังมือนะ
เออ
ปรากฏยุงล่างนะ
โอ้โห
นี่ปลาขาวบางทีมันไม่ขึ้นไงเราก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยวฟักปลานิลกัน
ขอโชว์ปนินหน่อย โอ้โห
ไปไหนกัน
ไปไหนหมดแล้ววะ
สุดจัด
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นอุ้ยมีปากกาด้วย
ใช่มีปากกาด้วยพี่
กีปากกาตุมเลอร์จานยศแทงไม่โดน โอ้โห สุดจัดครับผม
ดูดิเชตัวดูดินะ
โอ้ยแม่งอยู่อยู่ข้างๆว่ะจานยศ
กดมันเข้าป้าหมดแล้วพี่ตอนนี้ปลา
ปลาขยงอะ
น้ำมันขึ้นครับ
นี่ดู ผมก็ได้ไม่ไม่น้อยเหมือนกัน
ข้าวอยู่ในรถน่ะ
ครับผม
แล้วทางไหนไม่รู้ลงมาทางไหนกันวะ
โอ้
เออนั่นแหละเรามาทางไหนก็ไม่รู้
ผมยังจำไม่ได้หรอกผมมาทางไหน
<laughs> สองคนเลย
ลงเรือทางไหนยังรู้ไหมครับ
ไม่รู้
ตรงนี้มันเป็นถนนเนี่ย
ผมมายังไงก็ไม่รู้
ตรงนี้เป็นถนน
แล้วฝั่งนู้นน่ะ
<laughs> นี่
ฝั่งนู้น
ผม
เนี่ยมัน
ผม
มันมีซอย
มีคันข้ามมา
มีซอยซ้าย
ผมอยู่ประตูน้ำอ่ะ
เข้า เข้าตรงประตูน้ำ
ดูครับดูปลา
เออประตูน้ำอยู่ไหน
ประตูน้ำของนู้นเราเลี้ยวขวาเข้ามาไหมครับ
ปลาดูดิ
อ๋อเนี่ย
นี่
น้ำมา
คนมหาศาลนะครับ
ประตูน้ำเราเลี้ยวซ้ายมาครับ
ไม่เลี้ยวก็ตรงมาเลย ตรงประตูน้ำของฝ่ายไม่สองประตู
อืมใช่ใช่ใช่
แต่ปลานิลใช้จ้าจริง ตู้ยิงไม่โดนหลายทีอ่ะ
สุด สุด
ปลานิลตอนผมมาหูมันมันเด้งดีมากเลย
เมื่อกี้เหรอ ไอตอนเย็นเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่ไม่เย็นหรอกครับถึงนี้ประมาณสามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม
ใช้ปืนสูนแล้วไปใช้เร่งรางไงพี่
คนละเรื่องไง
<laughs> ยิงไม่ถูกเลย <laughs> ตู่ยิงไม่ถูกเลยอ่ะ
ผมใส่ชูชีพเลย
ข้ามไปข้าม
ใช่ใช่
กลัวตกเหรอ
มาเลยทีแรกอ่ะ
ครับผม
แม็ก เดี๋ยวก็ดูตีสาม
ใช่ผมว่ามันก็เด้งอยู่
ดูครับ
ตัวไปก่อนก็ได้ครับ
เพียบเพียบ
เพราะว่าบางทีมันมันก็ยังไม่ชัวร์
ปลาเขื่อนนะครับ ดู เขื่อนนะครับ ล็อกน้ำครับ หูปนินไซโบ้ โอ้โหนี่ดูขยง
ปุ๊บ
แยงมหาศาลนะครับ เต็มกระสอบแล้วแกจะเต็มกระสอบแล้วครับ เป็นไงครับจันยศ
ของจริงอ่ะ
เมื่อคืน
นี่ ปรากฏ นี่นี่ของจริงอยู่นี่นี่ เก็บ
อื
จริงอ่ะ
ม
โอ้โหดูฟัน
ยกหน่อยยกหน่อย อืม สุดจัด
โอ๊ยโอ๊ย
ตัวนี้มีสามโลมี เดี๋ยวแป๊บนึงครับบรรยากาศกินข้าวกันอีกแล้วครับผม
โอ้บ้านเฮียบ่
อืม
มันคือมีแต่ตัว
สายแหก็มี ให้ดูครับ งาน เออ
ปลาขาวต่อยนี่แหละ
ข้าว
เล่นไป
มากินข้าวด้วยกันพี่มา
ข้าวผัดไก่ เกาหลี เหมือนกันนี่หว่า
เห็นไหม
เกาหลีจังกูจับ กินแล้วกูจับใช้พลังงานมาเยอะ
เอาแรงหน่อย จานยศแทงอย่างเดียวนะ
เราให้นะเรากินเยอะๆนะ
นอนอย่างเดียวเลย
<laughs> เหลือเครื่องอายลั่นบ่อเลย
แหม่ไม่สะกงสะกิดนั่งที่หลังเอาด้ามฉมวกสะกิดหน่อยดิ
จะเอา <laughs> จะเอาเอาพายก็ไม่กล้าแหมนอนกอดเหมือนห่วงมากเลยไหนได้หลับ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้นะหน้าที่เราไง
หน้าที่อะไรใช้สมองพายงองงองงอง
กินข้าวครับผมวันนี้ เหนื่อยเลยครับ นอนเหนื่อย
จริงอ่ะ
หวานเจี๊ยบ
ไหนสวยๆดิ อืม
โอ้โห ของจริงอ่ะทำไมน้ำแม่นยังครับ
โดน ของจริงของจริงอย่างเงี้ย ดูเดี๋ยวจะหาว่าไม่โดน
อื
เนี่ยเข้ากระบาลเนี่ย
ม โหดจัด
จริง อืม เวอะเลย ไข่แตกอะ ไม่ใช่ในน้ำมันตัวมันใหญ่จังวะ
อืม
นะเมื่อกี้กาด
มองล่างตัวเบลอเลย
แบบสามนิ้วเออ จริงจริง เฮ้ยไข่จริงว่าไข่ออกมาข้างนอกเลย
เออไข่เป็นปลาไข่แต่ไข่มันโคตรเยอะ
ไข่แตกเลยดิ ของจริง
นี่นะ พี่ยศผ่าท้องเอาแต่ไข่ โอ้โห
เนื้อทิ้งไง
เป็นโลอ่ะหนูว่า
อืม
หลายโลเลยดีกว่า
โอ เค
อืม
ใช่
อย่างนี้เขาเรียกปลาอะไรนะครับ
เนี่ยนะ
ปลาสร้อยค่ะ
เนี่ยลูกน้องบอก
ปลาสร้อย
ผมมานี่ก็โทรตามผม
อืมไข่แน่นท้องเลยนะ
ไข่ทุกตัวเลย
ที่คลองหกคลองเจ็ดก็
เขาก็โทร
ผมไปไม่ได้
เขานั่ง
ผมไม่ชอบวิ่งในเมืองเลย
สุดจัด มาตั้งแต่ตอนไหนครับผม
ห้าโมงเย็นพี่
ห้าโมงเย็น
ครับ
โอ้โหเรามากี่ทุ่มวะจานยศเกือบ
ออกจากนู่นสามทุ่มแต่ถึงนี่ตีหนึ่ง
เกือบเกือบเที่ยงคืนนะ
เออ
ครับ
เราผมมาถึงเที่ยงคืนอยู่นี่
หลงหลงไปสองสามรอบไปไหนไม่รู้
โอ้จานยศพาอ้อมอ้อมไปเรื่อยแล้วหลงยาวเละเทะไปเลยอ่ะ
อุ้ยได้ปลาคาร์ฟไปคุ้มแล้ว
อืม ผมได้มาสนุกก็คุ้มแล้วไม่จำเป็นต้องได้ปลาเยอะหรอก เนี่ยทอดแหเหรอ แทงเหรอครับแทง
ก็มีถังแช่ไม่ได้ไปแช่
เนี่ยเขาถึงทำสดๆเลยอาจารย์ยศเขาจะได้ไม่ต้องนี่
นู่นของจริงว่ะมาสองคันเลยนู่นเอารถมาทุกคันหนึ่งเนี่ยรถคนมาคันหนึ่ง
กลับบ้านก็ หมักเลย
เออ โอเคครับผมเอ้มาจากไหนกันเนี่ย
สิงห์บุรีครับ
สิงห์บุรี
ผมอยู่ราชบุรี
อ๋ออยู่ลาดลี
ซี เอฟซี
หวานเจี๊ยบเลยครับผม โอเคครับ
ร้อยหกสิบโล
เดี๋ยวลงเรือกันต่อ
ผมไปทั่วเนี่ย
วันนี้เรามาแทงปลาครับผม บรรยากาศเช้าๆครับ หวานเจี๊ยบเลย ดูปลามหาศาล
ทำไมก็อยากตกปลานิล
จันยศ แล้ว
โถ่เอ้ยปลาเหม็น
น่าไข่เต็มท้องเลยน่ะ
ปลาเหม็น
ไม่ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่ แล้วถุงมือไปไหนอะ
นี่
<laughs> เช้ายัน สว่างคาตาอีกแล้วครับ ฮะ มาโคตรมหาศาลเลยครับผม ตัวเล็กยังไม่เจอตัวโตๆครับ สว่างคาตา ไม่น่าหมดนะ สูบน้ำดีกว่าครับบาง สูบน้ำกันดีกว่า เอ้ยตาต่ายกลับมาแล้วนี่หว่า ใช่
ตายมาแน่
ตายสวัสดีครับผม
อ่าทำไมนู่นเยอะเหรอ เจ๊หนาสลบไปแล้วเหรอ
หูไข่
เป๋งเหล็กฮะ ทองย้อยเลย ถ้ามันรอดเป็นมหาศาลเลยนะ
โอ้นี่ก็มหาศาลแล้ว มันตายยังไม่ได้เสร็จเสี้ยวไอ้ที่มันลอยเลยฮะ
คนเอาขึ้นไปก็ยังไม่ได้ครึ่งมัน
โอ้เยอะเกินเยอะมาก
นี่ของดี ของดีคือตัวนี้
ปลาแดงปลาแดง ไม่เจอน้ำเงินกับเขาบ้างเลย
เจอตวงแต่ไม่กล้า เอาเลย ไม่กล้าแทงเลย
แม่งขาวเลยนะ
อืม
ปลานิลตัวแม่ง
พร้อมจะระเบิด
เมื่อคืนก็แทงไปแล้วเนี่ยปลานิลน่ะ
อืม
เหม็นหึ่มเลย
ดีนะได้นี่ อะไรเด็ดเด็ดได้ด้วนนะ
นี่ครับ เด็ดไอ้ด้วนดู
<laughs>
จะหมวกที่บ้าน
สายหมูก็แทงให้อ่ะใช่ไหม
อ่าขอบคุณไตหมูครับผมนี่รับ รับ ให้ เมื่องั้นแหละโอ้โห เมื่อคืนไม่ นะ
เฮ้ยทรงเหมือนลำพาร่าเลยว่ะ
ลาพล่านะ
ที่เหยียบเหยียบปลอมอะปักอะเออ
ไอ้ไอ้ปลาเหยื่อปลอมนะ
ไม่เหมือนเลย
อืมใช่เลยเออนี่ก็เนี่ยแหละ
เขาเอามาจากปลาอย่างเงี้ยนะ ทรงเนี้ย เพราะปลาชะโดมชอบกินปลาขาว
อืม ก็วันนี้ก็ได้พอสมควรครับประมาณสามสิบโลได้มั้งนะ
เนี่ยทำไมจะไม่ใช่ปลาเหม็น
ไม่เหม็น ประมาณสามสิบโลได้มั้งพี่ยศนะ
ได้
ได้แล้วก็ปลาขาวตัวนึงครับปลาขาว
สามโลบวก
ประมาณสามโลบวกอะ
ปลาเทปลาขาวมาจริงของจริง ถ้าแรงของจริงเดี๋ยวต้องล้างเรือให้เขาก่อน
ต้องล้างเรือให้เขาก่อน
ลั่นเลย
ยืมเรือน้ามาครับ ก็ถ้าไม่ได้เรือก็เรียบร้อย ก็ไม่มีที่นอนอีกนะ
คือเรือโคตรแรงเลยไม่มีเครื่องแต่แรงยังหายเลย ป๊าดเลย
ของจริงอ่ะ
ลั่นทั้งบ่อไปลำไหนนี่มีเขา หันมา
ไม่ไหวครับไม่ไหว เราไม่ไหว
แบบนอนเงี้ย เออพายเข้ายะลาบนะ อ่าต่อต่อเอาเลยยะลาบนะ พอต่อ
ก็วันนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับสำหรับ
ปากแหยง
คนที่ยังไม่ได้กด ติดตามก็กดติดตามไว้นะครับ ไว้รับชมคลิปดีๆของพวกเรา ก็สำหรับวันนี้ผมกับพี่ยศขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาเจ๊มาพอดีเลยครับผม จะ
ลองเรือหารัก
ล่องเรือหารักครับ หวานเจี๊ยบหย่อยมาด้วยเหรอครับเนี่ย
ลอยเกลือนเลย ฮะ
หย่อยมาด้วยเหรอครับเนี่ย
โอ้เมียไม่ด่าวันนี้
อ๋อเมียไม่ด่า
เมียอนุญาตเมียใจดีจังเลย
เฮ้ย
กลับไปหัวแตก
บ้ามันบอกว่าเมื่อไหร่มึงไหนมึงบอกกลับห้าทุ่มไงโอ้โหนี่เช้าแล้วยังไม่ถึงบ้าน ไม่ได้ตายหรอเนี่ยดูเลย
วันวุ่นๆของวัยรุ่นสายคลอง
โอ้เมื่อคืนอดอยากอ่ะ เมื่อคืนบอกให้พาไปหาผม
เดี๋ยวผมเกี่ยวข้าวนะพี่
โอ้ย
ไงก้องวันนี้
ผมเห็นพี่แล้ว
สิ้นเดือนนี้นะ
ยอดครับ มันเจี๊ยบ
ทำเองเลยจ้างเอาเดินรางมาเอง
หวานเจี๊ยบ แน่นแน่นแน่น
โอ้หลุดเลยต้องเอากาวอุดแม่ง
บรรยากาศครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพี่ยศแล้วครับผม ผลงานนะครับ ปลาทั้งนั้นเลยครับผม ครึ่งลัง เกี่ยงกันเอาปลาแล้วครับผม ขี้เกียจทำกันเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาไม่รู้ว่าพี่ยศต้องเอาไปเยอะ ขี้เกียจทำ นะครับเยอะมาก เมื่อคืนก็ต้องใช้ฉมวกแทงครับ ปลาเล็กๆนี้ยิงโอ้โหไม่ไหว ฉมวก พอดีมีฉมวกเก่าๆที่บ้าน เลยมาใช้ ปลาขาวนี่น่าจะประมาณสามสามโลกว่า
ครับ ครับ ปากกาเราเอาไปเลยนะ
ปลาแดงครับปลาแดง
นี่นี่ได้ปลาขาว ลูกขาว
เดี๋ยวไปให้เจ้าของเรือเขาหน่อย เอา
ไอ้หมอ
พี่พี่ พี่ยศเปิดเปิดฝาไว้เดี๋ยวจะเอานี่ลง ก็ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องสายคลองพาเพลินด้วยนะครับผม วันนี้ก็เหนื่อยกันมากพอละ ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ